สวัสดีค่ะทุกคน Random Clip อ้าไม่ใช่ไพ่เล่าเรื่องไพ่เล่าเรื่องค่ะไพ่เล่าเรื่องนะ มาวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ใช่ขอให้ตรงนะ วันนี้เดี๋ยวแม่หมอรีบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวได้เคลียร์ เคสดูดวงส่วนตัวกันที่ตอนนี้ต่อคิวกันอยู่เยอะพอสมควรนะเพื่อนได้ไม่ดึกมาก ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ ขอให้ออกมาใช่กับเรื่องราวที่คุณอยากทราบนะคะ Judgment ลงในฝั่งของเขานะคะ เวลานี้มันเหมือนกับว่ากฎแห่งกรรม คำตัดสิน คำพิพากษา วาระกรรม มันคือเป็นไพ่เวรกรรมอะค่ะ มันได้ถูกตัดสินแล้วในฝั่งของเขานะคะ มันเป็นลักษณะที่แม่หมอชอบพูดนะว่าทำดีก็ได้ดี ทำชั่วมันก็คือถึงเวลาวิบากกรรมของเขาแล้วที่เขาจะต้องได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นชัดเป็นไพ่แทนตัวเขาในหน้าวันนี้ มันหมายถึงว่า ถึงเวลาแล้ว เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ ประเด็นเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่เขาได้กระทำเอาไว้ ไม่ว่าทำดีหรือทำไม่ดี ทำอะไรไว้กับคุณ ทำอะไรไว้กับใครบ้างนะ ถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้รับวาระกรรมนั้นๆ ได้รับการพิพากษา ได้รับการตัดสินจากวาระบาปบุญคุณโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณให้โทษเขาในตัวนี้นะคะ ในตอนนี้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นในใจของเขาในเวลานี้ เขาอยากสิบถ้วยกับใครคนหนึ่งนะ อยากเป็นครอบครัวกับใครคนหนึ่ง อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างบ้านร่วมกัน อยากมีเธออยู่ในชีวิต อยากมีลูกด้วยกันนะ กรณีถ้าแต่งงานกันแล้วแต่ห่างกันไปแล้ว ก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเราอยากกลับมาสานสัมพันธ์กันเป็นแบบนี้นะ อยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง แต่กรณีที่คุณยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ว่าเคยอยู่ในความสัมพันธ์มาก่อนห่างหายกันไป หัวใจของเขาความรู้สึกของเขาคือเขาต้องการกลับมามั่นคงกับคุณอีกครั้ง อยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณประมาณนี้นะคะ แต่มันไปขยาย judgment ไง เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่า ถ้าในอดีตเขาทำดีเขาต้องได้ดีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีแปลว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเขา แต่ judgment อันนี้ที่ลงอ่ะ แล้วไพ่ขยายมันเป็นไพ่สิบถ้วย อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคนคนนี้ เขาอาจก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไปรับวิบากกรรมอะไรของเขา และตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาวาระกรรมที่เขาไปชดใช้ เวรกรรมที่เขาไปทำอะไรไว้อะนะ มันชดใช้จนใกล้จะสิ้นสุดแล้ว จนใกล้จะหมดวาระแล้วเขาจะได้ฟื้นชีวิตละ ถ้ามันเหมือนกับว่า พวกคุณมีวิบากกรรมตัดรอนให้ต้องขาดกันจากกัน มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่ชีวิตของเขาจะถูกการปลดปล่อย จะได้รับการปลดปล่อยจากบ่วงกรรมต่างๆ หรือว่า กรรมต่างๆที่เคยได้ผูกมัดกับอะไรต่างๆ ที่มันถูกตัดรอนจากคุณไปนั้น กรรมนั้นเขาชดใช้ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะ ใกล้จะได้กลับมา เจอกันกับคนที่เป็น เส้นทางชีวิตของเขาจริงๆแล้วนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของคนที่รับวิบากกรรมแล้ว แล้วก็ วาระกรรมใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหลุดพ้นแล้วนั่นเอง พอหลุดพ้นก็เหมือนกับว่าหลุดกลับมาเป็นปกติ หลุดกลับมาเป็นใช้ชีวิตคู่ ถ้าเคยคู่กันแต่โดนวิบากกรรมตัดรอนที่ต้องห่าง ก็เหมือนกับได้กลับมาครองคู่กันอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ แต่เป็นคู่รักกัน แต่เจอวิบากกรรมตัดรอนก็เหมือนกับว่า เฮ้ย มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะที่คนคนนี้เขาจะชดใช้วาระกรรมนั้นสิ้นสุด ใกล้จะได้กลับมาเทิร์นในชีวิตของคุณอีกนะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ที่แม่หมอชอบพูดนะคะว่ามันไม่มีใครหนีการกระทำตัวเองหนีกฎแห่งกรรมได้นะ เพราะว่าในอดีตเขาไม่เคยจริงใจในความสัมพันธ์เลยนะ เป็นคนที่เหลี่ยมเหลี่ยมทุกดอกเลยอะกับคุณนี่เขาก็มีเล่ห์เหลี่ยมทำอะไรมีลับหลังมีลับหลังลับลับล่อๆไม่ได้ตรงไปตรงมากับคุณนะ เรื่องราวทั้งหมดที่มันทำให้เหมือนกับว่าเขาต้องไปติดกับดัก รับวาระวิบากกรรมอะไรของเขาอะค่ะในฟากของเขาอะ ตอนนี้นะมันเหมือนกับว่าถ้าเขาหลุดออกจากบ่วงกรรมตรงนี้ได้ judgment นะคะ ชดใช้วิบากกรรมหมดแล้ว สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาอยากมายื่นสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับคุณก็คือหนึ่งเหรียญ มันเป็นลักษณะของคนที่ตื่นรู้ ตื่นรู้จากการที่ไปชดใช้กรรมนั่นแหละนะว่า เขาได้ทำอะไรพลาดไปบ้าง เพราะฉะนั้น มันเป็นลักษณะที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาชดใช้วิบากกรรมตรงนี้เสร็จสิ้นนะคะ เขาจะหวนกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่ๆ เพราะว่าสำหรับเขานั้นคุณคือคู่ที่ ที่รอเขาอะคำว่ารอในที่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าคุณรอเขานะ แต่หมายถึงว่าด้วยเส้นทางวาระกรรมวิบากกรรมที่ทำร่วมกันน่ะคือเขารับรู้ว่าคุณเป็นคู่ของเขา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเขาเคย นอกใจคุณเคยทำอะไรปกปิดปิดบังลับๆล่อๆคุณ แล้วเขาได้ไปชดใช้กรรมนั้นแล้วมันเหมือนกับว่าเขาตื่นรู้อะการที่เขากลับมาคือเขาตั้งใจจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ยจะกลับมารับโทษจะกลับมาชดเชยชดใช้ให้กับคุณอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่เรื่องราวของเขานะ วันนี้อยากจะกลับมายื่นถ้วยให้กับคุณอีกครั้ง อยากจะกลับมาเหมือนกับว่า มีโมเมนต์ดีๆให้กับคุณอีกครั้ง ถ้าเขาเคยเป็นคนที่สร้างสิ่งที่ไม่ดีให้กับคุณ เคยไม่เคยมีความจริงใจในความสัมพันธ์ให้กับคุณ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีคุณอยู่ในอดีต ช่วงเวลาที่คุณอาจจะเคยไปไหนมาไหนด้วยกัน ห้วยลำธารน้ำตกไหมภูเขาไหม อ่า มันมีตรงนั้นอยู่ เขาคิดถึงโมเมนต์ในวันที่เขากับคุณเคยได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้อยากจะกลับมาหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือความซื่อสัตย์นั่นแหละนะ แล้วก็อืมยังไงอะไม่ได้อยากจะกลับมาแค่หยิบยื่นตรงนี้ให้กับคุณเท่านั้น แต่เหมือนกับว่ามีเจตนาว่า อยากให้คุณไปอยากอยากพาคุณไปพักผ่อนอยากทำอะไรเพื่อคุณบ้างอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลน่ะสิ่งที่เขาคิดไม่ซื่อในอดีตของเขามันคือการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์รักแทรกรักซ้อนหรือไปแอบคบซ้อนระหว่างที่มีคุณอยู่ด้วยหรือมีคุณอยู่แล้วแต่เขาก็ยัง return กลับไปหาคนเดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสร้างรอยบาดแผลสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่ผิดศีลข้อสามอะค่ะมันเลยทำให้เหมือนกับวิบากกรรมของเขามันทำให้เขาจะต้องถูกผลักออกไปจากชีวิตของคุณและต้องไป ชดใช้กรรมอะไรต่างๆที่เขาได้รับนะทำมาหากินไม่ขึ้นไม่คล่องไหมการเงินติดขัดไหมแล้วก็วนลูปอยู่แบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องทนทุกข์ทรมานถูกพันธนาการจากอะไรที่มองไม่เห็นหรือเปล่าเวลานี้มันเหมือนกับวิบากกรรมเขาใกล้จะหลุดพ้นแล้วนะ จากปัญหาเดิมๆกับสิ่งที่เขาทำอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะหลุดได้คือเขาก็จะคิดถึงแต่เรื่องของคุณตอนนี้เขาส่องเรื่องของคุณนะคะ The Hermit ส่องสิคะส่องหนักมากส่องคุณทุกช่องทางต่อให้มันมีการปิดกั้นการสื่อสาร เอออะไรกันเท่าไหร่นะเขาก็จะหาเหตุการณ์หาช่องทางที่จะส่องคุณจนได้อะสมัคร account ใหม่ส่องคุณใหม่สมัคร Gmail ใหม่กันเลยเพื่อส่องคุณใหม่ถ้าเกิดคุณไปบล็อกเขาขนาดนั้นเขาก็ยังทำได้เลยเขาทำค่ะเพราะว่าเขาอยากจะรู้จริงๆว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะมันเป็นลักษณะอาจจะมีในเรื่องของการปิดกั้นการสื่อสารไปแล้วนะคะเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่ของเขาเขาอยากจะเหมือนกับว่า เขาอยากจะกลับมาเป็นตัวตนของเขาอีกครั้งคือเป็นการเริ่มต้นที่ใสสะอาดนะความหมายคืออย่างเงี้ยไม่ดึงพลังงานคนอื่นมาร่วมด้วยอีกเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณค่ะ มีการส่องแล้วก็พบว่าอืมคุณมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์ในแวดวงของคุณแล้วอะค่ะคุณฮีลใจคนอื่นได้ด้วยมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะเขาคิดมากค่ะเวลาที่เขาส่องแล้วเห็นมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะมากมายแต่ถามว่าแล้วเขาอะได้ดูคุณไหมได้อะไรคุณไหมเขาส่องเขาติดตามคุณอยู่ตลอด โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคนคนนี้เขาจะคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวของเขาเองในลักษณะนั้นเขาก็จะมีเวลาที่มาสอดส่องคุณนะคะ ในอดีต เขา มีปัญหาชอบดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ไม่เคยจริงใจกับใครเลยนะการที่เขาทำแบบนี้หลายๆครั้งหลายๆคนซึ่งคุณก็ตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของเขาที่เขาทำแบบนี้นะ เขา มันเป็นวิบากกรรมที่เหมือนกับเขาทำแบบนี้แหละซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเป็นเวลาสิบยี่สิบปีอะไรแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า มันเป็นระดับความเลวสะสมอะในด้านของศีลธรรมอะแล้วมันถึงเวลาวิบากกรรมจริงๆอะคุณอาจจะเป็นคนที่มีศีลธรรมที่สูงจริงใจกับเขาทำเพื่อเขามากมายมันเป็นเรื่องที่บาปกรรมจริงๆนะเพื่อนใครที่ดีกับตัวอย่าง อย่างสุดหัวใจแต่คุณไปเนรคุณใส่เขาอะแล้วเมื่อเวลาวิบากกรรมมันส่งผลเนี่ย ถ้าคุณยิ่งมาทำกับคนลักษณะแบบนี้วิบากกรรมยิ่งแรง เพราะมันเป็นคนที่ปรารถนาดีกับเขาจริงๆ มันจะไม่เหมือนกับคนที่อะทำแบบครึ่งๆกลางๆทำแบบเพื่อหวังผลบ้าง อันนั้นอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน่ะเขาทำอย่างเงี้ยกับคนหลายคนในความสัมพันธ์ดึงคนเข้ามาอยู่ในชีวิตเป็นสิบอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่อยากจะได้ในเรื่องของผลประโยชน์แต่ละคนมาตอบสนองตัวเอง แล้วเป็นคนที่ชอบวางแผน เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยจริงใจ ไม่เคยจริงจังกับใครเลยในอดีตนะคะ ไอการกระทำเหล่านี้แหละที่มันเป็นวิบากกรรมที่ทำให้เขาต้องไปชดใช้กรรมอย่างนั้นน่ะ แล้วเขาต้องมีความทุกข์ทรมานมากๆ เวลาเนี้ยยิ่งเขาเห็นคุณเนี่ยอยู่ในที่สว่าง แล้วก็มีคนรายล้อมคุณห้อมล้อมคุณมากเท่าไหร่เขายิ่งเจ็บปวด เพราะว่า เขาคิดไม่ไม่ออกอะว่าเขาจะกลับเข้ามาหาคุณได้ยังไงอะนะ แต่ว่าวิบากกรรมของเขาใกล้จะหมดแล้วค่ะ เขาคิดไม่ออกจริงว่าจะกลับมาหาคุณยังไง เพราะตอนนี้คุณเป็น The Strength ไปแล้ว คุณเสียใจ คุณเสียงานเสียการ คุณหมดสิ้นทุกอย่างกับคนคนนี้นะคะ จนคุณกว่าที่คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วพอคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนคนนี้มันก็จะหวนกลับมาในชีวิตของคุณอะไรแบบนี้ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคตินะคะว่าไพ่เทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ ตอนนี้ในเวลาที่เขาถูกมัดตัว ถูกชดใช้วิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้วิธีคลายเครียด ในมุมของเขาด้วยการที่เขาอาจจะชอบฟังเพลงนะ ฟังเพลงแล้วก็นึกถึงคุณไหม หรือเขาอาจจะฟังเพลงที่อาจจะเคย เขาอาจจะเคยหยิบยื่นเพลงนั้นให้กับคุณ อะไรอย่างเงี้ย สื่อถึงคุณ เขาเปิดเพลงนั้นฟังอยู่เสมอๆค่ะ เป็นการบรรเทาความรู้สึกที่มีกับคุณนะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้เขาได้ผ่อนคลายบ้าง วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆเลยนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าวันนี้เรื่องราวคนเก่าๆแน่ๆ เพราะมันเป็นเรื่องของการที่วิบากกรรมจะจะถูกชดใช้จนเสร็จสิ้นแล้ว และจะหวนกลับมาในชีวิตของคุณแล้วประมาณนี้ค่ะ เป็นคนเก่าล้วนๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เขาใช้ดนตรีในการบำบัดจิตใจของเขา เพลงที่เขาเคยยกให้กับคุณ เพลงที่เขาแต่งให้กับคุณก็ได้นะ เขาเปิดเขาฟังมันอยู่ตลอดเพื่อรักษาหัวใจของเขาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เออเรียกได้ว่า ตัวของเขาเองนั้นในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำอะไรตามอำเภอใจนะ แล้วก็ไม่เคยมี ไม่เคยมีหลักในใจของตัวเอง ไม่เคยมีความเป็นผู้นำก็ได้นะ คือเหมือนกับว่าคนนั้นลากทีก็ไป คนนี้ลากทีก็ไป เป็นคนโลเล ความหมายคืออย่างนั้นน่ะ มันเลยเหมือนกับว่าทำให้เรื่องราวต่างๆลากยาว คือตัวเองก็เป็นคนเจ้าชู้ไม่พอ และยังเป็นคนโลเลอีก มันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ เพราะเขาไม่มีหลักไม่มีแก่นในตัวของเขาอะค่ะ ในอดีต ทั้งหมดทั้งมวลนะนะ ทีนี้ มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขากลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้ง เพราะว่ามันเป็นพลังงานแห่งการที่ตามสอดตามส่องคุณอยู่ตลอดอยู่ในพื้นที่ไกลๆ ส่องแล้วก็หึงหวง ส่องแล้วก็คิดมาก ส่องแล้วก็คิดมากแต่ก็ยังคงอดส่องไม่ได้นึกออกไหมก็ยังคงส่องอยู่ต่อไป เพราะว่าคุณนะดูมีชื่อเสียง คุณดูอบอุ่นเหลือเกิน เพราะทุกครั้งที่เขาส่องคุณ เห็นอิริยาบถของคุณเขาเขาอบอุ่นนะคะเขาคิดถึงคนที่เป็นที่หนึ่งในใจของเขาตลอดเวลา ชีวิตของเขาผ่านพ้น เจอคนมาเยอะแยะมากมาย แต่เวลานี้เขารู้แล้วว่ามันไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นผู้ให้กับเขาอย่างแท้จริง และไม่เคยคาดหวังอะไรจากเขาเลย แต่เขาก็ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลยเหมือนกันในชีวิต เขามีแต่ได้จากคุณอย่างเดียว แล้วก็ยังทำร้ายคุณอีกอะไรแบบนี้ทั้งๆที่คุณดีกับเขาทุกอย่างอาจจะดีมากกว่า คนที่เป็นครอบเป็นครัว คนที่อยู่ในบ้านของเขาด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะดีมากกว่าพ่อแม่พี่น้องของเขาอีก เขาก็ยังคงคิดถึงไม่ได้ มารู้ตอนที่มันสายไป สิ่งที่เขาต้องการคือตอนนี้เขาอยากมาขอโอกาสทางฝั่งของเพื่อนๆนะ อยากให้คุณแบบ อภัยให้กับเขาอีกครั้งได้ไหม ให้เวลาเขาได้ไหม สนับสนุนเขาอีกครั้งได้ไหม เพราะครั้งหนึ่งคุณเคยสนับสนุนเขา อาจจะ support ในเรื่องของการเงินการทอง support ในเรื่องของขวัญและกำลังใจให้เขาต่างๆ เขาทำงานเหน็ดเหนื่อย คุณอาจจะเคยขับรถส่งข้าวส่งน้ำให้กับเขาไหม เขาคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นค่ะ ไม่สบายคุณพาเขาไปหาหมอไหม ป้อนข้าวเช็ดตัวให้ยาเขาไหม เขาคิดถึงทุกๆช่วงเวลานั้นเลย แต่เขากลับคิดไม่ได้ในตอนนั้นนะ คิดแต่เป็นผู้รับอย่างเดียว เพราะความที่เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนวอกจัดของเขานะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าพระโคนนทิลงเขาได้แต่เฝ้า เฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ แล้วก็ห่วงด้วยนะ เป็นการรู้สึกที่เฝ้าแล้วก็รู้สึกกดดัน มองแล้วก็รู้สึกกดดัน แต่ก็ยังคงต้องมอง พอไม่มองก็ไม่ได้ เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เออเขายังมีความรู้สึกว่าคุณต้องเป็นคนของเขา อะไรแบบนี้ เขาหึงเขาห่วงคุณค่ะ ส่วนคุณเหรอ คุณดูมีเสน่ห์มาก พลักหน้าทองอีก เวลานี้มันเหมือนกับว่าใครก็เข้าหาคุณเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีคนวางใจไว้ที่คุณเยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่จริงใจกับคน แล้วก็เวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือมันถ้า The Star ขึ้นคือคุณฮีลใจคนอื่นได้ด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเข้าถึงหัวจิตหัวใจของของคนหลายๆคน ที่อยู่ในชีวิตของคุณ แล้วมนุษยสัมพันธ์คุณดี เพราะฉะนั้นมันมีคนเข้าหาคุณเยอะมาก ดูแล้วมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ทุกท่วงท่าเลย แล้วคนคนนี้เขาดูเขาตามคุณตลอดเลย มหิงสาสูรมา <laughs> นอกจากพระโคนนทิและยังพระหิงสาสูรมาอีกนะ มันเป็นลักษณะที่บอกว่า เขา ดูแล้วหึงหวงอยู่ในพื้นที่ตัวเองยังทำอะไรไม่ได้ เพราะวิบากกรรมยังไม่หลุดแต่ใกล้จะหลุดแล้วนะคะ จากการชดใช้วิบากกรรมเขาใกล้จะหลุดแล้วนะมหิงสาสูรมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเขานั่นแหละค่ะที่เคยข่มเหงคุณไหมในอดีตในเรื่องของความสัมพันธ์ เอาเปรียบคุณในความสัมพันธ์ แล้วก็อหังการนี่อาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขาเรียกว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนคนที่ทำตัวใหญ่ข่มคุณอย่างนั้นก็ได้นะในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย และเป็นคนที่เรียกได้ว่าเนื่องจากตัวเองเป็นคนโลเลอยู่แล้ว มาเจออะไรที่ คนนั้นชักทีก็ไป คนนั้นชักทีก็ไป มันเลยเป็นลักษณะที่ทำให้เขาพลาดตกหลุมพรางอะไรกับคนที่เขาดึงไว้ในชีวิตเยอะแยะมากมายไหมจนต้องกลายเป็นว่าไปเจอคนที่เป็นอริของเขาข้ามภพข้ามชาติแล้วต้องไปนั่งเนี่ยแก้กรรมชดใช้วิบากกรรมซึ่งกันและกันและทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่เขาไปติดอยู่ตรงจุดนั้นนะคะนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าใกล้แล้วค่ะ ใกล้ที่เขาจะหลุดพ้นจากวาระตรงนั้นแล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดเขาหลุดพ้นนะเขาจะพบเลยว่าพลังงานคุณไม่เอาเขาละเพราะว่ามันคุณเป็น The Strength ไปแล้วเนี่ยค่ะ แล้วยังเป็น The Star อีก อยู่ในพื้นที่สวยๆงามๆมีแต่คนเข้าหา แล้วก็มีคนให้คุณค่าคุณเยอะแยะไม่จำเป็นต้องเป็นคนคนนี้ที่ตาถั่วไม่เคยเห็นอะไรในตัวคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่เอาคุณมีความหมายในชีวิตของคนอื่นมากมายแต่คุณไม่มีค่าแค่คนคนนี้คนเดียวทั้งทั้งที่คุณทุ่มเททำให้เขาเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างมากมายในชีวิต แต่ก็ยังทำร้ายกันได้ลงคอคนคนนี้ยังไง justice เกิดขึ้นเขาจะต้องกลับมาเหมือนกับพร้อมกลับมาลุยกับอุปสรรคลุยกับปัญหาลุยกับการปฏิเสธของคุณ เพราะคุณเพราะเขาทำร้ายคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณปฏิเสธเขาคนคนนี้จะลุยไฟจะทำทุกอย่างให้คุณที่ปฏิเสธเขาในเวลานี้ต้องยอมรับเขาให้ได้อีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะพูดง่ายๆคือถ้าเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่หนีความผิดหนีปัญหาไม่กล้าสู้หน้าไม่อะไรครั้งนี้เขาจะลุยเขาจะสู้ทุกอย่างต่อให้คุณปฏิเสธเขามากมายเนิ่นนานเท่าไหร่เขาก็จะสู้ขออย่างเดียวขอให้เขาได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งเขาคิดถึงพลังงานคนที่ใจดีรักเขามากๆเมตตาเขามากๆช่วยเหลือเขามากๆที่สุดแต่คนที่เคยช่วยเหลือเขามากๆเมตตาเขามากๆที่สุดในเวลานั้นก็เป็นคนคนเดียวกันกับที่เคยโมโหเขาอย่างรุนแรงแล้วก็ทะเลาะกันกับเขามีปากเสียงกับเขาอย่างรุนแรงซึ่งก็คือคุณนั่นแหละเปรียบเสมือนกับพระแม่ปาราวตีแปลงร่างเป็นพระแม่กาลีอ่ะจากคนที่ดูเมตตาอ่อนโยนกลายเป็นคนที่ แข็งแกร่งดุดันแล้วโกรธโกรธแรงมากอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลมันน่าจะรู้แล้วว่าคุณปกติคุณจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เพราะเขาต่างหากเพราะการกระทำเพราะนิสัยของเขาต่างหากที่ทำให้คุณอดรนทนไม่ได้และครั้งหนึ่งคุณต้องฟาดเขาไปแบบนั้นซึ่งเขาน่าจะรู้แล้วในอดีตก็อาจจะโทษแต่คุณคุณนิสัยแบบนี้ไงไม่ชอบหรอกแบบนั้นแบบนี้อ่ะแต่พอเวลาผ่านไปไปชดใช้วิบากกรรมหลุดจากสิ่งที่ตัวเองเลือกไม่ได้โดนมัดโดนตึงเอาไว้ เริ่มคิดได้อะไรเงี้ยอ๋อก็เลยเพิ่งจะมารู้ว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่ใครเลยนะมันคือนิสัยของเขาเองล้วนๆอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าคุณมาทำให้เขาตื่นรู้ได้เห็นกมลสันดานน่ะกมลสันดานจริงๆเพื่อน เขานิสัยไม่ดีค่ะนะ มาทำให้เขาได้เห็นตัวตนของเขาจริงๆคือในอดีตในคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอาจจะเป็นคนที่เตือนเขาไม่ได้เลยอะไรเขาไม่ได้เลยแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่หากับเขาเพื่อผลประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็จะเกาะกันนึกออกไหมคะคนประเภทเดียวกันเกาะกันเฮโลตามกันไปมันอยากผิดพลาดอะไรก็นิ่งเงียบไว้สิจะพูดทำไมให้มันเกลียดปากความหมายอย่างนั้นอ่ะไอ้คนรอบตัวที่มาวุ่นวายกับเขาในความสัมพันธ์น่ะก็ปล่อยให้มันผิดพลาดไปสิอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่รักเขาอย่างจริงๆคุณอาจจะเคยเตือนเขา support เขาอะไรต่างๆมากมายดีก็ยกย่องไม่ดีก็ตักเตือนพอตักเตือนคุณก็โดนฟาดกลับมา ด้วยนิสัยของเขาประมาณอย่างนี้ไหมข่มเหงคุณไหมทำความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็เลือกที่จะตัดคุณไปไหมเพราะคุณไม่ได้ตามใจเขาไงเขาก็บอกว่าทำไมอ่ะคนรักกันต้องตามใจกันสิแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่คุณตามใจไม่ได้ไงเพราะมันผิด คุณจึงตามใจเขาไม่ได้แล้วมันก็เลยเกิดเป็นคอนฟ lict อีกหนึ่งในคอนฟ lict ในใจของคุณไหมว่าเพราะคุณไม่ตามใจเขาเขาเลือกตัดคุณเขาเลือกเทคุณทิ้งคุณอะไรแบบนี้กว่าที่คุณจะอยู่เป็น The Strength ได้จากการกระทำอันโหดร้ายของเขาอะ มันที่เขาไปชดใช้กรรมเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะ แต่ใดๆก็ตามไอ้คนคนนี้มันจะหวนกลับมาในพลังงานของชีวิตคุณเพราะมันกำลังจะชดใช้กรรมหมดแล้วทีเนี้ยมันชดใช้กรรมหมดแล้วกับส่วนอื่นนะแต่มันยังมีวิบากกรรมกับคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันจะหวนกลับมาในชีวิตของพวกคุณอยู่ที่พวกคุณแล้วว่าจะยังไงแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณปฏิเสธนะเพราะคุณเป็น The Strength และท่ามกลางที่คุณปฏิเสธคนคนนี้จะวิ่งไล่ล่าคุณเหมือนที่ครั้งหนึ่งคุณวิ่งไล่ทำให้กับเขาทุกๆอย่างคนคนนี้ต้องวิ่งตามมาทำให้กับคุณทุกอย่างเหมือนกันเป็นการพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่าคุณเจ็บปวดมากเกินกว่าที่คุณจะหันหลังกลับไปคุณเจ็บปวดกับการกระทำเร็วๆของเขามากกว่าที่คุณจะหันหลังกลับไปแต่คนคนนี้ก็ยินดีจะพิสูจน์ตัวตนของเขาท่ามกลางที่คุณปฏิเสธ จริงๆเขาเป็นคนรักหน้าเขามากนะถ้าคุณปฏิเสธเขาหน้าบางเขาทนไม่ได้แต่ครั้งนี้เขาต้องทน เขาเพราะเขาก็ไม่ยอมจะเสียคุณไปเหมือนกันนึกออกไหมเพราะเขารู้อยู่แล้วคุณไปแล้ว เขาก็จะทำทุกๆอย่างเหมือนกันเพื่อพิสูจน์ตัวตนของเขาถ้าเขาต้องการได้คุณมาไว้ในชีวิตอะไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องทำนั่นแหละค่ะที่มาของคำว่านางสีดาลุยไฟคือเขาต้องพิสูจน์ตัวตนของเขาให้ได้จนกว่าคุณจะเชื่อได้ว่า เขาไม่ได้มีลักษณะนิสัยอย่างนั้นแล้วและเป็นคนที่ มีแต่คุณคนเดียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แม่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะว่าไพ่ Oracle จะเป็นยังไงนะโอเควันนี้เป็นวันนี้จะเป็นลักษณะแบบ random ใหม่ๆวิบากกรรมของคนคนนี้จะหลุดแล้วนะคะจะหลุด เขาเรียกว่าชดใช้กรรมหมดสิ ชดใช้กรรมจะหมดวาระละวาระต่อไปคือวาระกลับมาหาคุณเพื่อกลับมาชดใช้กรรมให้กับพวกคุณนะประมาณนี้พวกคุณรอรับเขาด้วยนะ มาค่ะ ไพ่ Oracle จะสรุปวันนี้ว่ายังไงคะ ตอนนี้เขายังติดกับดักอยู่นะกับดักที่ว่านี่อาจจะเป็นบ่วงกรรมอะค่ะ เขายังติดบ่วงกรรมอยู่นะคะแต่ว่าก็อีกไม่นานแล้วค่ะจะหลุดแล้วนะเพราะว่า เอ่อ judgment ลงแล้วนะคะไพ่เวรกรรมนะ ไพ่แห่งการตัดสินออกมาแล้วเพราะฉะนั้นอีกไม่นานแล้วค่ะเขาจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมต่างๆละ ทันทีที่เขาหลุดพ้นสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเห็นไหมตรงกันเลยเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ เส้นทางวิบากกรรมมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนไม่มีใครหนีกรรมพ้นเขายังติดค้างคุณอยู่อ่ะ คุณดีกับเขาอ่ะแต่เขาทำเร็วๆใส่คุณอ่ะมันเป็นเส้นทางที่เขาต้องชดใช้อ่ะค่ะไม่งั้นเขาปลดล็อกชีวิตเขาไม่ได้นะการที่เขากลับมาครั้งนี้เขาจะต้องรอบคอบมากขึ้นเขาจะมาเป็นพลังงานแบบเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักเธอนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เขาจะต้องกลับมาแล้วคือจะมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเนี่ยหันหลังให้กับเขาแล้วนะการกลับมาแล้วต้องรอบคอบขึ้นหมายถึงว่าเขาต้องจริงใจให้มากต้องรัดกุมให้มากอาจจะต้องมีการถามคำถามอะไรจากคุณไหมเขาต้องคิดให้ ทุกๆอย่างเลย แล้วคุณเคยวางแผนทุกๆอย่างกับเขาไหมในอดีตอะตอนที่ยังมีเขาในความสัมพันธ์ คุณเคยซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรทุกๆอย่างทำเพื่อรอเขาไหม แต่เขาเลือกที่จะทิ้งเทคุณไปหาคนอื่นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่มีสิ่งเหล่านั้นให้เขาอีกต่อไปแล้ว ไม่แน่ค่ะ คนคนนี้คิดหวนกลับมา ไอ้เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เขา อาจจะวางแผนซื้อให้คุณไหมก็ได้นะ แล้วแต่บางเคสบางคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณไม่ทำแล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้ง ในกรณีที่คุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ คุณคบกันแล้วเขาเลือกคบซ้อนนั่นนู่นนี่นะ มันก็เป็นเหมือนกับว่าการกลับมาครั้งนี้เขาอยากมาผูกมัดคุณ อยากผูกมัดสิคะ เพราะเขาอยากจะเป็นสิบถ้วยกับคุณน่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะค่ะ และถ้าเกิดคุณปฏิเสธเขาไป ซึ่งคุณปฏิเสธอยู่แล้วนะหน้าไพ่วันนี้ เขาจะเป็นนางสีดาลุยไฟค่ะ ความหมายคืออย่างที่แม่หมอบอกเลยนะ จนกว่าคุณจะยอมรับเขาได้ เขาจะทำแบบนั้นเลย เพราะเขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เขาทนไม่ได้นะ ถ้าชีวิตเขาไม่มีคุณ เนี่ย ในอดีตเขาดึงคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเยอะเกินไป และตัวเขาก็ไม้หลักปักขี้โคลนด้วย ไม่มี power ในการตัดสินใจอะไรนะคะ จึงทำให้เรื่องยุ่งเหยิง ไม่มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้น เขาต้องแก้ตัวเองใหม่หมดค่ะ การที่จะกลับเข้ามาในพลังงานชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง คุณไม่เอาแล้ว มันเจ็บเกินพอแล้ว อะไรแบบเนี้ยนะ เขาต้องพิสูจน์ตัวตนเขามากมายเลย เร็วๆนี้แหละค่ะ เขาใกล้จะกลับมาแล้ว เพราะเขาชดใช้วิบากกรรมกับทาง ที่เขาไปทำอะไรวุ่นวายเอาไว้ใกล้จะจบสิ้นแล้วนะคะ ก็ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆ ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ